ค่ะวันนี้มาช่องแทนนะคะ วันนี้เราไม่ได้มาทำคลิปที่เกี่ยวกับ Roblox หลายวันมากเลยเนาะ วันนี้ก็กลับมาอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะวันนี้เราอยู่กับ map ที่ชื่อว่า Obby Creator นั่นเอง วันนี้เราจะไปสร้าง Obby ดูก่อนนะคะก่อนที่จะไปเล่นของคนอื่นเนาะ วันนี้ ราคาจะแกนตลอดชาติตลอดชาติตลอดปีนะคะ เดี๋ยวเราจะใครเล่น Obby แทนผ่านเนี่ยคือจะได้ Robux ฟรีไปเลยนะคะนี่แทนพูดจริงนะคะแทนไม่โกหกในประการใดเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวแทนจะเล่นให้ดูนะคะ ใครผ่านแทนได้เนี่ยคือจะได้ Robux ฟรีเลยจริงๆ เจ๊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  เกือบ คือแบบมันจะต้องผ่านให้ได้อะใครคือไม่ใครมันผ่านไม่ได้ก็ตามนะคะตรงนี้ก็อะไรอ่ะ <laughs> ชื่อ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 อ่ะ ตัวแย่ ตัวแย่ มันยากอะทุกคนคือแบบนี่คือทักษะ เออเออ อีกแล้วแล้ว คือเราจะต้องตั้งสติดีๆอะ เกลียด ปลูกไปเป็นเรียบร้อย โอ้โหยากมากยากเกิน ที่ออฟฟิศตัวเองนะเนี่ยทุกคนห้ามทำไมเลย อะไรขั้นเหยียบสิคะมันจะตุยเลย ชื่อ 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 อะไรอ่ะมันยากมากเลยอ่ะ อ้าวมันกระโดดไม่ได้ทำไมกระโดดไม่ได้ ชิบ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  อ่ะ เอาเริ่มแบบอีกกระทองละ อ้า มันยากอ่ะ ยากจริงเลยนะอุ๊ยเจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้ว ชื่อคือด่านนี้เราต้องไปให้ได้นะคะ คือเราจะต้องแบบ ชึบ ปึ๊บอ้า ด่านนี้มันไม่มีใครผ่านได้หรอกค่ะด่านเนี้ย มีแต่ คนที่เก่งออปปี้ มันมีแต่แค่คนที่เก่งออปปี้เท่านั้นที่จะ ผ่านด่านนี้ได้นะ ไม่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 ตายหรอกไม่ตายหรอกไม่ตายหรอก ไม่ไม่ตาย ฉันบอกแล้วไม่ตาย มันเอาจริงอ่ะทุกคน เออไป เออ ซื้อบ้าน ขออนุญาตแป๊บนึงนะคะก็ค่ะ เมื่อกี้อันนี้มันไม่ขึ้นมานะ คือเราจะต้องแบบอ้า โอเค เจ๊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  สิ่งนี้ไม่โอเค คือเขารอเลสชนะเนี่ยคือเราก็อาจจะได้ Robux ด้วย แต่ เออม มามา ลืมทำอ้ายเอ้ยเอ้ย ไม่จะผ่านพอดีพอดี สำหรับใครที่อยากเล่น obby แทนนะ อยากเอาใช่ไหม คืออันนี้ความจริงมัน ควรที่จะ หาของนะคะ นะคะ อ่ะ ก็กระโดดไปอ่ะมาถึงแล้วใช่ไหมก็เสร็จแล้ว เอ้ย เออ ไปดีจ้าไปทุกคนอยากรู้ไหมว่าจะได้ Robux กี่ จะได้ บางคนอาจจะได้สามสิบ Robux บางคนอาจจะได้หนึ่งสองร้อย Robux นะคะเพราะว่าสิ่งแทนมีอยู่ หนึ่งหมื่น Robux นะรู้ไหมว่าเติมได้ทำไม ให้ใช้โค้ด หกอันดับของเขาค่ะ ขี้เกียจละ เอาดีกว่าอี ชีเป่งเหรอกู แต่ก็ยังผ่านเลยนะปึ๊บตึ๊บตึ๊บตึ๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บ คือตอนนี้คือเราต้องไปแบบ พยายามมาล่อไมเลสเตอร์ คือตอนนี้ระวังมันจะมีลาวาขึ้นมา ให้ทุกคนต้องรีบไปอ่ะก็ไม่เชื่อว่ามีลาวาจริงไหม ว่ามันอยู่ตรงกลางของคน ทุกคนต้องรีบไปทุกคนอาจจะไม่ทุก คนห้ามคิดดีนะคะว่า มันจะมี มันเป็นระวังเนาะ โอเค ทำไม อืม จุกเลมากค่ะ คือแทนเลิกเลย เลิกแม่งเลย เดินไปรัวๆนี่แหละเอ้ย ไม่ เอ้ย เอ้ย ดูเลย อืมแม่มาถึงตอนนี้ ไปดีกว่า ไอ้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 ชอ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 โอ้โหโหโห แล้วก็ดี เด้ง ชื่อ ชื่อ คือด่านนี้ยากมากเลยทุกคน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  กระโดดมาให้ได้แล้ว โดดขึ้นไปที่ ทุกคนกระโดดแล้วก็กระโดดขึ้นไปแล้วก็เซ เฮ้ยใช่นะเออ มัน ไม่ต้องพูดถึงมัน มันยากอันดับ ห้าในซีรีส์เลย ไม่ แต่นี้ใครคิดว่ามันยากเลยก็คือ หนูก็คิดเหมือนกัน หนูก็คิดว่ามันผ่านยากเหมือนกันนั่นแหละ นี่นะคะใครมาถึงเส้นชัยแบบว่าเร็วมากคือจะ ได้รับ Robux ไปเลยนะคะ แค่ทุกคนเดินมาตรงนี้ แล้วก็ให้กระโดดเหยียบมัน สองพันรอบนะคะ คือขั้นใครแบบอยากได้ช้ากว่านี้ก็ห้าร้อยรอบนะคะเพราะว่า มันไม่ได้ให้แบบเราง่ายๆแบบว่าเฮ้ยเธอฉันไม่ ฉันเล่นอันนี้ทำไมแล้วก็ อย่างนี้มันไม่ใช่นะคะ มันก็จะมีประมาณนี้เลยเนาะ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไม่ให้พลาดคลิปต่อไปของเธอนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย